มาเลยพี่ตา มันจะมีมันจะมีนิดนึงมันจะมี อุ้ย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 
ถ้าตกเขาก็ไม่ต้องสืบอะเอา
แต่งงานกันแล้วไหมโสดอยากมีแฟนเป็นเกย์มีแล้วสมมติคือดีคือดีกันยัง
แม่ย้อย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเขาไฟ สวัสดีเช้าตู่จากซานโตรินีค่ะ โอ้เช้านี้ก็คือว่ายังตื่นมาดูวิวต่อเนื่องตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงตรงดิฉันตื่นเช้ามากเลยเนื่องจากวันนี้มีภารกิจค่ะไปเยี่ยมชมนะคะแถวปล่องภูเขาไฟปล่องนี้เป็นปล่องที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีความเดือด เล็กน้อยเออใครอยากเห็นแล้วค่ะว่าหน้าตาปล่องเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้เลยที่นี่ด้วยความเขาเน้นสุขภาพเน้นธรรมชาติใช่ไหมดังนั้นผลิตภัณฑ์นะคะที่พกมาบำรุงผิวในทริปนี้นะคะก็ต้องเป็นแนวธรรมชาติแนวแบบว่าใส่ใจสุขภาพกันนิดนึงใครมีปัญหาริ้วรอยก่อนวัยไหมใครมีปัญหาความหน้าไม่อิ่มฟูหรือเปล่ายกมือขึ้นมาเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาใช้ตัวนี้เลยค่ะทุกคน เดลิสม่า โบทานิคอล ฟลาวเวอร์ แอนไท-ริงเคิล เซรั่มค่ะเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มบางเบาค่ะทุกคนเวลาเราเนี่ยกดลงมาเนี่ยจะเป็นแบบว่าเซรั่มเนื้อใสๆนะคะบางๆแล้วที่สำคัญซึมเข้าสู่ผิวเลยนะคะมอบเหลือแต่ความชุ่มชื้นให้เรานะคะถ้าใครมีนะจะรู้ว่าอยากจะทาทั้งวันอ่ะเพราะเนื้อมันดีมากๆเลยอ่ะเอแคก็จะใช้ปั๊มครึ่งนะคะในการทาทั่วหน้าค่ะทุกคน อุ้ยลมแรงมาก นี่เหตุผลที่พกมาในทริปนี้นะคะเพราะว่าอากาศที่นี่น่ะคือค่อนข้างจะทรหดมากๆเนื่องจากมีแดดที่แรงมากแล้วก็มีอากาศที่หนาวมากเช่นกันเราก็ยกหน้านิดนึงเพราะตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของริ้วรอยยกหน้าให้มันกระชับขึ้นอย่างนี้ตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะคนที่มีปัญหาผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ยเหมาะกับการใช้มากๆเลยส่วนใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะยิ่งคู่ควรค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติยังปราศจากพาราเบนน้ำหอมแอลกอฮอล์สีน้ำมันและซิลิโคนค่ะพอไม่มีซิลิโคนเนี่ยคนที่แบบว่าปัญหาผิวมันเป็นสิวอุดตันง่ายเนี่ยก็คือวางใจใช้ตัวนี้ได้เลยส่วนใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะใช้ไปแล้วเนี่ยรับประกันเลยว่าปังแน่นอนค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดที่นำเข้าจากญี่ปุ่นและฝรั่งเศสค่ะมีไฮยาลูโรนิกแอซิดเป็นชนิดที่มีความบริสุทธิ์สูงพิเศษด้วยสามารถกักเก็บน้ำได้ถึง หนึ่งพัน เท่าค่ะโดยการทำงานนะคะร่วมกับคอลลาเจนเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวแล้วเติมเต็มผิวชั้นในให้อิ่มฟูค่ะใครที่แบบว่าทาก่อนนอนนะตื่นเช้ามาเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเนี่ยมันอิ่มฟูมากอันนี้เรื่องจริงมีเปปไทด์ complex มี สองเปอร์เซ็นต์ Argireline ค่ะช่วยลดการยึดตัวของกล้ามเนื้อซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้เกิดริ้วรอยค่ะ Matrixyl สามพัน เป็นเปปไทด์จากฝรั่งเศสช่วยกระตุ้นในการสังเคราะห์คอลลาเจนค่ะโหตัวนี้คือปังมากเลยนะตัวนี้นะคะทุกคนค่ะยังมีสารสกัดพืชสมุนไพรเก้าชนิดจากญี่ปุ่นป้องกันผิวจากมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะโอ้โหแรงมากแน่นอนค่ะมีไนอาซินาไมด์นะคะหรือว่าวิตามิน บี สาม ช่วยปกป้องผิวค่ะและการทำร้ายจากรังสี ยู วี ค่ะ ช่วยปรับสีผิวให้มีความเรียบเนียนค่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีสารสกัดที่ช่วยในการดูแลผิวเนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะมากกว่าแบรนด์ทั่วไป สองถึงสาม เท่าค่ะ คุ้มราคามากๆทุกคนค่ะ เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์มากๆเลย ที่สำคัญนะคะ หาซื้อง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ปริมาณใหญ่มากเลยนะ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ มีขายทั่วไปเลยนะคะ Shopee Lazada Facebook อะไรอย่างเงี้ย สามารถ search ได้หมดเลย ลองไปใช้ดูค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ดีมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวต่อค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จหมอกเวอร์พี่ลูกเกดภูเขาไฟเราจะไปคือภูเขาตรงกลางเนี้ยค่ะคุณผู้ชมเทยาโรเจอร์ค่ะ เทยาโรเจอร์กับเทเลอร์สวิฟค่ะ วันนี้เราดูฝนฟ้าอากาศกันบ้างเลยตอนเนี้ยเหมือนมี feel ว่าจะโดนเทละ เอาไงแม่กระเทยแต่งตั้งแต่หกโมงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะวันนี้มากูมากับ
เอ อ
Beauty Blogger นะคะชื่อดัง
พี่เล็กเนี่ยเป็นไกด์ของเราในทริปนี
จ้า
้ นี่จะพาหนูไปไหนคะเช้านี้
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือดูปากปล่องภูเขาไฟกัน แล้วก็ไปที่
ว้าย
hot spring ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าอากาศตอนนี้ดีมาก
cable car คือมันอยู่ตรงนู้นทุกคนอยู่ตรงตีนเขาตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันเห็นไหมนะ เห็นไหมว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วสี่อัน พอเช้ามานะคะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วทุกคนจากเมื่อเช้าที่แบบว่า มันอึมครึมมากๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คือหีเปิดกระโปรงเปิดทั้งทริปแล้วก็สรรหาแต่กระโปรงบานๆมานะคะทริปนี้ทุกคนแต่จะบอกว่าตื่นเต้นนะที่แบบว่าจะได้ขึ้น cable car ทุกคนเพราะว่ามันคือการขึ้น cable car แบบลงตีนเขาอะมันก็น่าจะแบบว่าได้วิวได้อะไรบางอย่างที่แบบสวยงามหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะต้อนรับเอแคร์ค่ะ
Philippines ay maganda.
No Venezuela Hola mi amo Majesty กูมันมาเซเดเวเนซุเอลาเหนื่อยอะทุกคนมันจะเป็นเมืองแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างห้วยขวางมากแคตตาล็อกเวอร์ คือเมืองเนี้ยคุมโทนมากเสื้อผงเสื้อผ้าแต่คุมอะไรก็เหนื่อยเหนื่อยเกินขึ้นมาได้บุญไหมเนี่ยเหนื่อยอะไรนะแม่
เขาขายกระจูไม้
ไหน
กระจูไม้ฉันพูดจริง
มันคืออะไรอ่ะแม่ทำไมทำดีอ่ะ
เอาไว้เปิดขวดไวน์
อ๋อวายแรงมาก
เขาบอกว่ามันเป็นของประจำงาน
อีจุมาที่ไปไหนเนี่ย
แรงมาก
หนาวเกิน อุ้ยไปแล้วค่ะทุกคน นี่เขาก็จะมีจุดเช็คอินแบบนี้นะครับฮัลโหล ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เหมือนแบบเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เลยอ่ะ คือ mood ใช่มาก ขนาดอยู่ในตึกคือลมยังแรงมากเลย ว้าว ตื่นเต้นน่ะตอนนี้นะคะก็จะมีผู้โดยสารที่ขึ้นมาจากด้านล่างนะคะกำลังทยอยออกส่วนเราก็กำลังจะทยอยเข้าค่ะ
ไปเคเบิลคาร์
ไป cable car
กินเหล้ากินเหล้า
กินเหล้า
เออ
ไอ้ตีนะ
ขอบคุณนะคะ
six กบกบครับ
ครับผมหนูตู้แรกเลยแม่อุ้ยเสี่ยวมากเลยอ่ะทุกคนเอาแรกไม่ได้หรอ อุ้ยอุ้ยมันจะมีมันจะมีอุ้ยอุ้ย มันเคลื่อนไหวได้อ่ะ
อันนี้อีกหนึ่งอามา
พี่เมย์
ว่าไงนี่สมาชิกของเราสี่คน
ปังมากทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมากับแฮชแท็กโตมากับหน่องเมย์เหมือนเดิม
เอาอีกแล้ว
ที่ฉันบอกว่าน้องพี่เมย์เขาจะมีสีหน้าคือสีฟิลเตอร์ประจำตัวเขาเขาไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์มาดูหน้าฉันแบบนี้นะตัดภาพไปที่พี่เมย์ปุ๊บ
เหมือนเดิม
ไม่เหมือน
ปักแตะแล้วก็ดันแสงขึ้นให้ด้วย
พี่เมย์เป็นคนแบบมีสีแบบสีหน้าของตัวเองแล้วเทียบกันเสร็จปุ๊บจบ อุ้ยเรากำลังลงแล้วพี่เมย์ตื่นเต้นอุ้ยเสียวเสนาหอยมากเสียว อุ้ยมันชันมากอุ้ยทำไมมันชันอย่างเงี้ย
มันจะมีบันไดประมาณ สามถึงห้าร้อยขั้น
โอ้โหทุกคนดูดิเอาบันไดคือไอ้
ใช่
ตรงตรงเนี้ยเหรอฮะ เขาจะมีบันไดนี่เดินขึ้นได้รีบเดินเลยเสร็จเนี่ยบันไดหมื่นขั้น
เห็นไหมเขาเดินอยู่น่ะ
อุ้ยมีคนเดินจริงๆตายแล้วสุขภาพมากอุ้ยพญานาคพูดจริงอะไรอ่ะขาวๆอ่ะนี่ไงพญานาคสีขาว
ไม่ใช่
มันชันมากเลยอ่ะเกาะสีชันอ่ะ อุ้ยฮัลโหล โอ้แสดงว่าพวกเราอยู่กันสูงมากเลยมั้งนะเมืองเทวดาเนาะ
ฟ้ามาลงต่ำ
ดูดิสูงมากถ้าใครจะขึ้นบันไดนะคะทุกคนเขาก็จะมีจุดชมวิวแบบนี้เป็นระยะทุกห้าร้อยเมตรหนูไม่ไปแล้วพี่เมย์
เมย์หน่อยมะ
ไม่โตแล้วค่ะตอนนี้ขอไม่โตแล้วกันเหนื่อยเห็นแล้วเหนื่อยเราขึ้นลงเล่นๆได้ไหมไม่ต้องไปไหนแล้วอะ
เรือเรือ
อ๋อนี่เรือเราเหรอคะจะขึ้นเหรอแต่เราเหมาลำปะเช่าเหมาลำเวอร์
โออิชิหรอโออิชิ
ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะเดินนะคะจากตัว cable car เนี่ยไปต่อที่เรือค่ะแปลกๆค่ะทริปนี้ว้ายสวยมาก แล้วแดดมาแล้วคุณแม่กลัวแดดไหมคะ
ไม่กลัวอะไรค่ะ
เออเอาแดดหุบแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะรอนะคะขึ้นเรือค่ะทุกคนซึ่งแบบวิวคือสวยมากๆเลยอ่ะดูดิสะพรึงมากค่ะ สับสนเลยค่ะ
แล้วต่อแถว
อะไร
ต่อแถวละ
ตื่นเต้นปะคะจะได้ขึ้นเรือแล้ว
เต้นตื่นเต้นมากอยากได้รูปสวยๆก็เลยมาด้วย
ก็เลยแต่งตัวเต็มเลยไม่คิดเหมือนกันอยากได้รูป
ใช่ก็เลยเต็ม คือตอนแรกจะไม่มาเพราะว่าจินเป็นคนแบบ panic ขี้ panic มาก
แกก็ดูคลื่นดิทุกคนที่ที่ที่เราบอก panic เพราะเราดูจากคลื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำสวยนะน้ำไม่ดำนะ
อุ้ยแล้วนี่อะไรเหลืองๆเนี่ยคุณแม่อังคารไหมหรือไม่อังคาร
เอ้แค่ตบปากนะอย่าพูดอย่าพูดเรื่องไม่ดี
เออตามตามคุณหนุ่ยไป
เราเราต้องเราต้องต่อแถวเหรอคะ
ไม่ไม่ตามคุณหนุ่ยไปฟังสิอีนี่ บรรยากาศคือแบบทะเลทะเลน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนอยากให้บ้านเรามีอะไรอย่างงี้เนาะหมายถึงว่าที่มันแบบเป็นเป็นทิวเขาแบบเนี้ยแล้วติดกับทะเลอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะแบบสวยงามมากเลยอ่ะชอบไหมคะพามาชมวิวอย่างงี้ชอบไหมคะทุกคน <laughs> ทำถึง มาเร็วทุกคนมาเร็วพี่ตามันจะมีมันจะมีนิดนึงมันจะมี <laughs> สวยมากเลยโบ
เอามา
ชอบไหมคะพี่เมย์
ชอบมาก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แกสามคนอยู่รวมกันซื้อเหมือนอยู่เกาหลีอะตอนเนี้ย คือฉันเมาอ่ะกินยาก่อน
ที่จริงยาเมาเรือหรือว่าการเมาเนี่ยต้องกินก่อนมันจะได้ผลดี
จริงเหรอหมอไม่ทันแล้วอ่ะ แล้วหนูจะง่วงเหรอเขาบอกว่าถ้ากินยาตอนนี้ไปพี่เมย์บอกว่ามันจะค่อยๆง่วง พี่ก็ว่าไม่จริงหรอกนะพี่ยังง่วงเลยอ่ะคือก็รู้สึกว่ามันก็ยังสดชื่นอยู่ แต่งปีอ่ะอีโม ว้ายเสี่ยวเสนาหอยเกอไอ้
เหมือนเล่นเครื่องเล่นอยู่ที่ดีโม
เออ วิวขนาดนี้บอกดรีมเวิลด์ กล้องไอโฟนมันไม่คงเคงอ่ะทำไงอ่ะ ของจริงมันคงแล้วถ่ายรูปแดดมีแดดอยู่คนเดียวอ่ะนอยอ่ะเออ อ่า ไอ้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  เออ ไอ้ อะไรอะไรไอ้ไอ้อ่าอ่า วาบเลยสวยมากสวยมาก แล้วผัวก็คือถ่ายให้ทั้งวันเลยอุ้ยรักกันจังเลยอะคู่เนี้ยขอหอมแก้มโชว์หน่อยหอมแก้มโชว์หน่อยเลย
คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนแล้ววัน
ไม่ต้องตี มันต้องเปรียบกับพี่เป็นแค่คนใหม่ เฮ้ยโบเล่นแดดเวอร์
ว้าย ว้าย ไปแล้วแดดไปแล้วทุกคนอันนี้คือซากภูเขาไฟนะคะ เหมือนถ่านหินนะเหมือนถ่านนะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบใกล้ๆกันนะคะทุกคน นี่คือหินภูเขาไฟค่ะทุกคนอยากจับอ่ะอ๋อเป็นหินเลย มันเป็นหินเลยค่ะทุกคนเนี่ย อุ้ยเหมือนเซตอะ สวยมากตอนระเบิดชีคงเป็นระเบิดแรงมากเลยทุกคนดูดิมันเป็นเศษแบบเหมือนในหนังเหมือนในการ์ตูนนะทุกคนตอนนี้เครียดอ่ะเมื่อกี้พี่ไกด์บอกว่าเรากำลังจะเดินจากนี้แล้วเดินขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อไปปากปล่องภูเขาไฟไปดูว่ามันยังปะทุมันยังเดือดไหมยังไงแต่กี่นาทีคะแม่
สามสิบ
โอ้ยกูจะรีบเดินเลยเสียสามสิบนาทีโอ้โหบันไดสวรรค์นะ
ขาสั้นกว่าเดินช้ากว่า
มึงไม่เล่นเหนื่อยมากจะตายค่ะแต่ดูวิวดิ สะพรึงมาก สวยมากพี่นุ่น ทุกคนตอนนี้นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่นั่นเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้วค่ะ อันนี้คือที่จะพามาเนี่ย อันนี้คือปล่องแรกนะดูตรงนู้นพร้อมกันค่ะทุกคน นู่น อืมจะมีซีนขึ้นไปอีก ปล่องเดียวไม่พอ คือเห็นแล้วเหนื่อย จะเป็นลมจากข้อมูลว่าไงบ้างคะไก
จริง ตรงนี้คือจุดที่เกิดการระเบิด แล้วมีแมกมาไหลออกมา แล้วก็แข็งกลายเป็นก้อนหินจ้า
อ่า
อ่า จบละ
ทั้งหมดมีเท่านี้
เท่านี้ แบบ brief brief แบบย่อๆ
<laughs> ทุกคนในหลุมตรงนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย นี่คือปากภูเขาไฟปากปล่องของมันเลยค่ะ แกจะบอกว่าเมื่อกี้เราเดินมาอากาศคือค่อนข้างเย็นและหนาวและลมแรงใช่ปะแต่พอมายืนตรงบริเวณปากปล่องตรงนี้มันมีไออุ่นๆอะระอุขึ้นมาเว้ยเหงื่อแตกเลยอะคือไอมันร้อนมากเลยอะแกมายืนใกล้ๆดิอะแกยืนตรงนั้นแกยืนตรงนั้นแกเย็นไหมเย็นนะพอแกข้ามหินแล้วแกร้อนเลยอะรอดูนะ
ไอเคก็เวอร์ เอแคก็เวอร์ มันร้อนเพราะเราอ่ะเดินขึ้นมา
คือเราเดินขึ้นมาเราเหนื่อยมากเมื่อกี้เฮียขวัญของบอกว่า
ของขวัญ
เฮียของขวัญของขวัญของของของขวัญนั่นดูไขมัน พี่ขวัญของบอกว่าไอ้แค่มายืนเร็วตรงปากอะมันร้อนระอุมากกูก็มายืนไหนอะ
ไม่คือแกใส่เสื้อกันหนาวเยอะ แล้วแกเลยรู้สึกว่าแกอุ่นเพราะว่าแกเดินมาตั้งแต่ข้างล่างเลย
กูบอกไหนวะ เมื่อกี้มายืนกูจูนตัวเองอยู่นานมาก
ไม่มันไม่ร้อนเลย
มันไม่ร้อน
พี่คนของตลกว่ะ เป็นมุก
คือเด็กอ้วนอะไม่ไม่ไม่อยากไปไหนแล้วเล่นกันตรงนี้แหละคือเสียงสะท้อนมากทุกคน
ใช่เอาไอ้แคลองพูดเสียงมันสะท้อนมาก
ไอเคบ้างไอ
คนไทยคนแรก แจ้มาแจ้มา
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้
ธนินแต่งงานกันนะ
อุ๊ย
มากเกือบตกเขา
ซีนเมื่อกี้ ซีนเมื่อกี้
อาจารย์ตะโกนเร็ว
เอาเลยเอาพูดว่าอะไรอ่ะ
เร็ว
ขอพี่นินแต่งงานก็ได้เอา
เหนื่อย
เราไอเราก็ลุ้นโอ้โหซีนใหญ่มาก
เออ
ไหนโบดู
โอ้โหพี่นินแต่งงานกับเจ้นะ
อุ๊ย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 
ถ้าตกเขาก็ไม่ต้องสืบอะเอาจริง
แต่งงานกันแล้วไหมโสดอยากมีแฟนเป็นเกย์
มีไอร้อนปะ
เออมีไอร้อนขึ้นมา
ไม่ตรง
ผ่านแล้ว
เพราะว่ามันยังเป็นปากปล่องที่ยังมีชีวิตไงแม่แม่ถ้าแม่เป็นอย่างเงี้ยมันจะร้อนกว่านี้ร้อนไหมแม่แม่เข้าใกล้อีกหน่อยสิมันจะร้อนขึ้นเจต้าเดินไปเดี๋ยวมันมามาจัน
เจ้าของแบรนด์
เหมือนมีฮีเตอร์เบาๆ
ไปแกล้งเขา
ใช่ใช่
เอามันมีมันมีชีวิตเขาพูดอยู่ไกลอะ
จริงเพราะว่ากูใช้กับกล้องด้วยกูแค่บอกเฉยๆว่าใช้กับกล้องด้วยมันจะโยกแล้วมันจะ
นี่ไง คนเรามันคุยกันได้เนาะคนเรามันคุยกันได้
ตอนที่กู ก็คุยกันได้ก็แค่บอกไง
ก็พูดกันดีๆเราก็พี่น้องกัน
อ่ะ ให้เอเคตัดสินใจ
ทำไม
เอาว่าแบงค์มา
กูผิดจบแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อน
ไม่กูผิดจบ
เอาจะเลิกก่อนอะไรขึ้นกันอะไรขึ้น
มันไม่มันไม่กล้าให้เราเราแบตหมดอันนี้เพิ่งถึงที่พักนะเราแบตหมด
เออเออแบตหมด
แล้วเราต้องถ่ายคลิปเราก็เดินไป power bank วางอยู่ไม่มีใครชาร์จวางอยู่เฮ้ยขอยืม power bank หน่อยดิมึงก็มีไม่ใช่หรอ
อืม
นี่
นี่แหละ
ถามเฉยๆ
แมตช์แรกแมตช์แรก
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าอ่ะมันอาจจะเข้าใจผิดแต่ว่าเป็นคนที่ชาร์จแบตตลอดเวลาเป็นคนที่กลัวโทรศัพท์แบตหมดเพราะว่าเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ไง
อืม เออ
แล้วไอ้แบตก้อนเนี้ยมันจะใช้กับกล้องเราด้วย
เข้าใจ แต่เจ๊หมายถึงว่า
เออ
แล้ว
ถ้าถ้ามีคนพูดกับโบอย่างเงี้ยโบรู้สึกไง
โบก็แค่บอกว่าเออของโบมันเหลือแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์โบจะขอยืมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไงแล้วมันก็งอนเลยก็เลยแบบอ่ะกูอาจจะผิดเพราะว่ากูเป็นคนพูดจาตรงๆอย่างเงี้ย
เออโบก็อธิบายก็อธิบาย มาดูพี่น้องตีกันได้
ก็ก็โอเคก็ถ้ามันเข้าใจงั้น
แต่เมื่อเช้ามันบอกว่าถ้ามีคนพูดกูงี้กูไม่คบคนนี้อ้าว
เออ
ก็จะง้อมันไงจะคืนให้มันคืนดีเพราะไม่คุยกันคืน
ไม่น้อง
อ้าว
ไอ้แค่เตะโบลงไปได้เลยปะ
สาวต้องดีกัน ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายก่อน
จบจบ อ๋อมาดิมา
งงอ่ะ
ไอ้แค่มีพี่น้อง
มีแล้วสมมตินี่คือดีคือดีกันยัง
แม่ย้อย
มึงดิย้อย เกิดก่อนเป็นพี่นะใช่ปะ
เออ จบ
อย่าให้กูเกิดเป็นพี่พูดอย่างนี้นะ
ช็อตไปเรื่อยๆ
เฮ้ยมึงวางของมึงอย่างนี้ได้เหรอเร็ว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  เรามีความสุขอะไรง่ายๆเนาะ
อุ้ยนี่แหละอันนี้มันมาแน่มาแน่นี่แหละ
ใช่เอ้ยอันนี้มันคือเม
อุ้ยโบทะเลเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย
มันคือสมุดอะไรคะ
ตรงนั้นสีดำ และอันนี้คือสีเขียวโอ้
อันนั้น
อุ้ยไงเห็นทุกคนเห็นไหมว่าเป็นสองสีเลยสองแม่น้ำมาผสมกันเนี่ย ตอนนี้นะคะถึงจุดที่มันเป็นน้ำแร่
Hot Spring
ร้อน hot spring นะคะคืออยากลงมากอ่ะ
ไกลนะไกลเราลึกด้วย
มันไกลอ่ะ
ลึก
เอาเป็นว่าพามแล้วนะคะทุกคนค่ะมันจะอยู่ในซอยนั้นเลยค่ะทุกคนสวยมากของจริงตอนนี้ทุกคนส่งกำลังใจให้ไอตานะคะ
ไลฟ์สด
เอ แม่สู้ๆค่ะ คือเดี๋ยวพี่ไอตานะคะต้องว่ายนู่นเลยแล้วก็ว่ายไปในซอยตรงนู้นไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ
มันไม่หนาวเลย
อุ่นไหมอุ่นไหม
มันอุ่นเหมือนแบบเราเยี่ยวในสระ
เออ สู้ๆค่ะเยตาเหมือนกบเลยแม่สู้ๆค่ะนางเงือกเมืองไทย เช้าวันใหม่กับเมืองใหม่ค่ะทุกคนค่ะคือวันนี้เราย้ายเมืองย้ายโรงแรมใหม่หมดเลยนะคะเพื่อมาอยู่กันอีกฝั่งฟากหนึ่งของเกาะซานโตรินีนะคะทุกคนจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหอากาศแบบทรหดมากๆนะคะมีทั้งแดดที่จัดมากอุณหภูมิที่หนาวลมที่เย็นนี่คือถ้าคนหน้าแห้งนี่คืออยู่ไม่ได้เลยนะคะเอแคลร์ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่อายุมากมาเนี่ยคือเอแคลร์หน้าแห้งมากค่ะทุกคนแต่ว่าเห็นไหมว่าทั้งทริปนี้คือหน้าชุ่มชื้นตลอดทั้งวันเลยเพราะว่าเราทาเดลิมาเซรั่มค่ะคือตั้งแต่เช้าจรดเย็นเมื่อคืนก็ทาก่อนนอนด้วยจะสังเกตได้เลยว่าหกโมงเช้าวันนี้คือแบบดูกระชับรูขุมขนต่างๆเนี่ยคือดูกระชับผิวเนี่ยมันจะดู อิ่มฟูมากกว่าคลิปเมื่อวานอีกนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ และยังให้ผิวหน้าของเรานะคะ มีความชุ่มชื้นอีก ใครที่สนใจแล้วแบบเฮ้ยอยากลองใช้ว่าเห็นเอแคลร์มันใช้ สองวัน สาม วัน หน้ามันอิ่มฟูขึ้นเลย สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Shopee Lazada Facebook เว็บไซต์แล้วก็ Line Official ของ Delisma ได้เลย หาซื้อง่ายมากๆค่ะทุกคน ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ที่สำคัญได้ถึง สามสิบมิลลิลิตร เลยนะ เยอะมากๆค่ะ อย่าลืมไปหาทากันนะคะทุกคน เช้าวันนี้ก็คือเพิ่มเติมหน่อยนะคะนี่ เนื้อคือแบบโอ้โหประทับใจมากเลยอ่ะ ใครที่ชอบเนื้อเซรั่มที่แบบเข้มข้นแต่ว่าเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเลยเนี่ย จะชอบตัวนี้มากๆ ดูดิ คือซึมแล้ว มันเหมือนทา moisture อะทุกคน แต่ตัวนี้คือเซรั่มจริงๆนะที่สามารถหวังผลกับมันได้จริงๆ ว่าหน้าเราจะดูดีขึ้น อิ่มฟูขึ้นริ้วรอยต่างๆ และดูแบบลดลงมากๆอะไรอย่างเงี้ย พอทาเสร็จปุ๊บผิวจึ้งเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะเดลิสมาค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกนะคะกับคลิปนี้นะคะ ก็คือพาไปชมบรรยากาศจากที่แรกเนี่ยเราถอดใจแล้วว่าเราจะไม่ไปภูเขาไฟแล้ว ปรากฏว่าพอเปลี่ยนใจอีกหนึ่งรอบเนี่ยได้ไปจริงๆ ได้พาเพื่อนๆทุกคนไปเห็นความสวยงามของภูเขาไฟจริงๆเนี่ยเป็นไงบ้างถ้ามาเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยของจริงมันจะสวยกว่าในคลิปแบบล้านเท่าคือถ่ายยังไงมันก็ไม่มีวันสวยเหมือนของจริงอะนึกออกไหมคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวตรงไหนต่อเออจะย้ายเมืองไหมอะไรยังไงก็รอติดตามซีรีส์เที่ยวประเทศกรีซให้ดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะใครเป็นผู้เข้าชมใหม่อย่าลืมกด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอร้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ เออ
แล้วหมุนมาต้องตาตื่นเหมือนนางงามด้วยนะ
อื ม อ๋อ ไม่อึดอัดค่ะ เออ ทำแบบนี้ได้ยังไง <chuckles> โอเคค่ะ หมุนไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้ตัดต่อก็ได้คุณเอแคร์ เออ อา สวยค่ะ